สวัสดีครับนะครับอยู่ผมว่าโปหรือว่าจันแบงค์นะครับวันนี้เราอยู่กับเกม Defense Derby นะครับก็ผมทำคลิปนี้มาเนี่ยเพื่อที่จะ ตอบคำถามทุกคำถามเพราะว่าผม stream เนี่ยก็จะมีคนสนใจเกมนี้หรือว่าอยากรู้พื้นฐานหรือว่ามีสอนเล่นไหมระบบเกมเป็นยังไงแล้วระบบต่างๆต้องอัพอันไหนทำอะไรยังไงอะไรอย่างนี้ก็เดี๋ยวจะรวมคลิปนี้ให้หมดเลยตัวไหนเก่งไม่เก่งหน้าที่ยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวผมจะเอาให้หมดเลยในที่ผมรู้ในตลอดการเล่น ห้าหก วันที่ผ่านมาแล้วกันนะครับก็ตอนนี้ ไอ ดี ผมเนี่ยอยู่ rank สองพันสอง rank Gold สามนะครับถามว่า ไอ ดี นี้เติมไหมก็เติมแค่ Battle Pass นะครับพอดีพี่ที่ร้านที่เป็นสปอนเนี่ยใน description เราร้าน OSYS Store เนี่ยเขาสปอนให้นะครับเออปกติผมอ่าผมว่าผมจะไม่เติมตอนแรกเล่นเป็นสายฟรีนะก็มีแค่ pass เท่านั้นนะครับที่เหลือก็ยังไม่ได้เติมนะครับยี่สิบเก้าบาทอะไรเงี้ย มีแค่ Battle Pass เลยครับโอเคอันนี้คือ ไอ ดี ผมนะฮะแล้วก็ <coughs> มาที่เรื่องเผ่ากันก่อนละกันอันนี้คือเป็นคำถามที่เจอเยอะมากนะครับว่าผมเล่นเผ่าอะไรดีแล้วตัวไหนดีแล้ว ไอ ดี นี้ต้องรีหรือเปล่า ไอ ดี ต้องรีไหมถ้าอยากเล่นนะครับอ่ะ เอาง่ายๆนะครับถ้าให้ผมแนะนำ ไอ ดี รีหรือเปล่าถ้ามีเวลารีหรือ จะไปซื้อในกลุ่มก็ได้นะครับร้อย สองร้อย ร้อยห้าสิบก็ได้แล้วครับก็คือให้หาตัวหลักตัวหนึ่งที่เราจะเล่นนะครับก็คือตัวฮีโร่ ห้าดาวนะครับส่วนมากเขาจะรีห้าดาวกันนะครับ โอเคอันนี้คือคำตอบเรื่องรีนะครับส่วนถามว่าอ้าวแล้วเผ่าไหนดีล่ะแล้วตัวไหนดีล่ะโอเค คือถ้าถามว่าเผ่าไหนเก่งสุดตอนเนี้ย อ่าห้าอันดับหนึ่งอ่ะสีเขียว นะครับแต่ว่าอันดับสองที่เป็นที่ผมมองว่าเป็นมนุษย์เนี่ย human เนี่ยมันก็ไม่ได้ต่างกันเยอะมากนะมันนิดหน่อยคือเท่าที่ผมไม่อ่านมาหรือลองเล่นเนี่ย ส่วนมากคนจะชอบบอกกันว่าอ่าตัวเขียวเนี่ยฮีโร่เก่งนะครับแต่ว่า unit เนี่ยโอเค แบบ unit ใช้ได้นะครับแต่คนเนี่ยเขามองว่า unit คนเนี่ยเก่งแต่แค่ฮีโร่เนี่ยมันก็เฉยๆอ่ะก็ใช้ได้อะไรอย่างเงี้ยกลางๆสลับกันแทนนะครับ ประมาณนี้แล้วก็คนเนี่ยกับอ่า beast เนี่ยสัตว์เนี่ยเพิ่งจะโดน nerf มานะครับจากช่วง beta ตอนนี้ไม่แปลกที่เขียวอาจจะเยอะหน่อยหรืออาจจะ มองว่าเก่งเก่งกว่าแต่ว่าเกมเนี้ยมันเดี๋ยวมี buff มี nerf นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมแนะนำว่าให้เราเลือกเผ่าที่เราอยากจะเล่นที่เราชอบนะครับเพราะว่าเกมเนี้ยเราไม่ได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเหมือน deck เหมือนเกมการ์ดนะครับเราเปลี่ยนทีนึงเนี่ยย้ายตัวละครย้ายเลเวลทีเนี่ย โอเลเวลทีเนี่ยเสียเป็นหลายร้อยเพชรหรือเป็นพันเพชรเลยนะยิ่งถ้าเวลหลังๆนะครับ อืมเพราะฉะนั้น เลือกอันที่ชอบนะครับอย่างผมผมเริ่มด้วยเขียวแต่สุดท้ายผมมาจบที่ human เพราะว่าผมเล่นผมรู้สึกผมชอบ unit คนน่ะ เออแล้วแบบผมชอบ character ชอบ เอ็ม เอฟ มันเหมือนใน Before June ใน แอล อาร์ นะผมเรียก เอ็ม เอฟ แล้วกันนะครับมันเหมือนผมชอบ เอ็ม เอฟ อ่ะเอออะไรเงี้ยด้วยเสียงท่าทางตัวละครด้วย art ต่างๆแล้วก็ตัวละคร อ่า unit ของเผ่าคนผมก็เลย ตัดสินใจที่เล่นคนแม้ว่าเออก็อาจจะมองว่าเขียวเก่งหรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยแต่ผมรู้สึกว่าเออผมชอบผมก็อยากเล่นอะไรเงี้ยนะครับ ถามว่า Beast มีไหมคือ rank สามพัน ขึ้นไป rank แบบว่า top ร้อยอะไรเงี้ยมันก็มีหมดแหละครับ ทั้งเขียวทั้ง Beast ทั้งคนปะปนกันไปนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะมาเจาะเรียงตัวว่าแต่ละตัวเนี่ยมันประมาณไหนคร่าวๆแล้วกันนะครับว่าจะได้ไปเลือกถูกใช่ไหมโอเคอ่าเราก็พูดถึงเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะครับ เวลาเราจะไปก๊อป rank เนี่ยนะครับเราสามารถอย่างนี้ได้ครับ กดที่ rank แล้วเราสามารถดูคลิกได้เลยครับ อย่างเช่น สมมติดูคนนี้ดูเลยเขา win rate เท่าไหร่อะไรยังไงวาง position ยังไงเล่นตัวอะไรใส่ artifact อะไรนะครับ แต่ว่าต้องพูดอย่างนี้ครับข้างบนเนี่ย พวกนี้ที่เล่นมาเยอะเนี่ยไม่ใช่ว่ามันมาเล่นวันละเป็นร้อยสองสามร้อยเกมนะครับ คือเขาคือเซิร์ฟเวอร์เกาหลีเนี่ยมันเป็น soft launch คือมันเปิดก่อนประมาณเดือนนึงเดือนกว่าๆสองเดือนอะ แล้วของเรา global เพิ่งเปิดเมื่อวันที่สามใช่ไหมแล้วเขามารวมกันก็คือเป็น soft launch เหมือนแฮรี่ พอตเตอร์เลยครับ ก็คือพวกนี้เป็นพวกที่เล่นมาก่อน เพราะงั้นนะเขาเวลเยอะหรือเขาอยู่ rank บนนะไม่แปลกนะครับ แต่ว่าเขา search ไม่เจอหรอก ผมเคยไปดูเกาหลีอยู่ search สิบยี่สิบนาทียังไม่เจอเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยบางคนตรงเนี้ยเขาก็อาจจะแบบ smurf เล่นอยู่กับเรานั่นแหละ ชื่อเกตสองศูนย์สามหาอะไรนั่นแหละนะครับผม <laughs> โอเคนะครับ ก็วิธีการดูเนี่ยก็ดูง่ายครับดู deck อะไร แต่ผมแนะนำว่าให้ดูสักเออประมาณสักสามสี่สิบลงมาจนถึงร้อยครับ เพราะว่ามันคือพวก สามพัน กว่าๆเนี่ยมันคือคนที่แบบเพิ่งเล่นขึ้นมานะครับ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยกลับมาเรื่องนี้เอามาที่ฮีโร่ก่อนนะครับ เพราะว่าหลายคนกังวลอยากเล่น Beast แต่ว่ากลัวไม่เก่งกลัวแบบไม่มีใครเล่นอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีหมดนะครับผม นะครับโอเคอ่าเริ่มที่เผ่าคนก่อน เพราะว่าเป็นเผ่า main ผมตอนนี้นะครับอ่ะ เอ็ม เอฟ ตัวฟรีตัวแจกนะครับ ก็เป็นตัวที่สไตล์แบบผมจะพูดภาษาการ์ดหน่อยนะ ก็จะเป็นแบบตัว mid-range อ่ะ deck แบบ ค่อนข้าง balance คือไม่ได้บุกเกินไป ไม่ได้รับเกินไป เล่นตามจังหวะเล่นตามสถานการณ์ก็ เล่นตรงกลางอ่ะ mid-range นะครับอืมง่ายๆนะครับ ส่วนลีออนเนี่ยลีออนจะเป็นสไตล์ control คือเลือดเยอะ feel เหมือนนารินนะครับ ก็จะเล่นแบบว่า ช้าได้เพราะว่าสามารถเอา shield tank ได้เลือดเยอะนะครับ บางทีจังหวะไม่ จังหวะบิดไม่ต้องไป แย่งเยอะเราค่อยใช้เงินถมกลับได้เหมือนนารินนะครับ ก็คือเล่นสไตล์ control หน่อยเล่นช้าต้องคือพวกสไตล์ control เนี่ยในเกมเนี่ยพวกนารินพวกดีออนอะไรพวกนี้นะครับ จะเป็นตัวที่ต้องเล่นดีอ่านเกมขาดบิดแม่น อ่าสถานการณ์ดีตัวนี้เอาตัวนี้ไม่เอา range ราคาเท่านี้เท่านี้เท่านี้คำนวณคือต้องเล่นค่อนข้างดี ทั้ง position การเล่นทั้งการคำนวณเงินคือมัน เล่นค่อนข้างยากนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ แต่ก็คงไม่ยากเกินไปสำหรับทุกคน แต่แค่บอกเฉยๆว่ามันน่าจะยากสุดเพราะมันต้องคำนวณหลายอย่าง ต้อง manage ดีๆ เพราะบางทีเราอาจจะตายไปเพราะเงินกองโตก็ได้นะครับ โอเค อ่ะก็พูดถึงลีออนไปเลยทีเดียวเมื่อกี้นะครับ แล้วก็นี่ครับมือแฮมมือแฮมเป็นเวท อันนี้ก็เป็นสไตล์แบบว่าค่อนข้าง aggressive นิดนึง เพราะว่าบวก damage อ่า มันจะคล้ายๆไอ ไอ ชื่ออะไรนะเนี่ยแอกกี ไม่ใช่ มันชื่ออะไรนะ ผมลืมแล้วเนี่ย มันชื่ออะไรกีกีทักอย่างเอลกีเออผมเรียกมันแอกีจนผมลืมชื่อมันแล้วนะมันจะเหมือนกันตัวนี้จะบวกอ่าพลังเวท ให้ตัวตัวเวทเนี่ยแรงขึ้นนะครับ ตัวนี้จะบวกพลังดาตัวดาบให้แรงขึ้นนะครับ จะเหมือนเหมือนกันนะครับ ก็คือจะเล่นสไตล์ offensive สไตล์ กดดันต้นเกมเพราะ damage แรงไงก็ต้องรีบ push ชาวบ้านเขานะครับ แล้วก็บิวทีมเล่น aggressive ก็คือ บุกที่ที่สุดก็คือเกมรับที่ที่สุดอ่ะเออง่ายๆนะครับ อืม สองตัวนี้จะคล้ายๆกันนะพูดรวมๆไปเลยเพราะว่าหน้าที่มันคล้ายๆกันครับอย่างอารินกับลีออนก็เหมือนกันครับ เล่นช้า control แล้วก็ค่อยใช้เงินในการ comeback ใช้เงินเยอะกว่านะครับ เรื่องพื้นฐานต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่าทุกคนเล่นโทโรโรจบแล้วเนี่ยน่าจะพอเข้าใจเรื่องการบิดเรื่องการเล่นอะไรคร่าวๆนะ เพราะงั้นผมจะไม่ได้ไปเจาะลึกตรงนั้นมากนะครับ จะพูดเป็นฮีโร่ฮีโร่ไปนะครับ คิดว่าทุกคนน่าจะพอเล่นเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับ โอเค ส่วนเซเลียเนี่ยคล้ายๆ เอ็ม เอฟ เลยครับ เป็นตัวที่เซเลียเนี่ยความสามารถก็คือว่า ถ้าเลือดเยอะจะยิงแรงเลือดประสาทนะครับ เพราะงั้นเนี่ย จะเป็นตัวที่ถ้าเติมเยอะ level account เยอะ เลือดประสาทเยอะก็จะยิงแรงขึ้นนะครับ คือทุกตัวเนี่ยเติมเยอะเลเวลเยอะเนี่ยมันแรงขึ้นอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้มันจะมีเรื่องของ Attack จากเลเวลประสาทด้วย เอ้ยจากเลือดประสาทด้วยนะครับ เพราะงั้น ก็เป็นสไตล์ mid range ครับ mid range ค่อนข้าง tempo หน่อย mid range แบบ เอียงไปทางบุกอ่ะไม่ได้ mid range เอียงไปทางรับ mid range เอียงไปทางบุก เพราะว่าเขาเสียเลือดไม่ได้ ถ้าเขาเสียเลือดเนี่ย เขาจะยิงเบาลง เพราะงั้นเขาต้องรักษา tempo รักษาจังหวะตัวเองไว้ ก็เล่นค่อนข้างเกือบจะบุกเลยแหละครับนะฮะ อันนี้คือคร่าวๆนะครับ ก็อยู่ที่ว่าชอบสไตล์ไหนนะเขาทำมาสไตล์ก็ diff กันหน่อยนะครับ ส่วนเผ่า เผ่า Beast เนี่ยผมเจาะลึกไม่ไม่ได้เยอะแล้วกันนะครับ ผมพูดแค่คร่าวๆแล้วกัน เพราะว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ได้เล่น แต่ว่าเวลาผมนั่งส่อง deck เนี่ยผมจะเห็นบ่อยนะครับ ส่วนมากคนจะเล่นกัน สอง ตัวนี้ แต่รู้สึกว่า เวลาส่องเนี่ย จะเป็นออสบอลซะเยอะซะมากกว่า เพราะว่ามันค่อนข้าง balance ครับบวกทั้งโจมตีบวกทั้งตีเร็วอย่างอ่าอย่างตัวเนี้ยมันบวกแค่ตีเร็วอย่างเดียว นะครับ ซึ่ง อ่าอันนี้ค่อนข้าง balance กว่านะครับ นี่ผมก็เปิดได้ ห้า ดาวนะ แต่ว่าผมก็ไม่ได้เล่นนะ ผมเปิดได้ ห้า ดาว เอ็ม เอฟ ด้วยนะครับ ก็แล้วผมอยากเล่น เอ็ม เอฟ อยู่แล้วนะครับอืมอันนี้ ไอ ดี นี้ ไอ ดี นี้ผมไม่ได้รีนะ ผมแบบ แบบว่าเล่นเองเปิดเอง ไอ ดี แรก ไอ ดี แรกเลยแล้วมันได้นะครับ ก็เลยเล่น เอ็ม เอฟ ต่อ ตอนแรกไปเล่นเขียว สาม ดาวด้วยนะ อืมนะครับก็จะประมาณนี้นะ คือใครที่สนใจเรื่อง Beast เนี่ยอาจจะต้องไปส่อง deck เยอะหน่อยละกันนะครับ ผมข้อมูลไม่เยอะละกันนะ สไตล์การเล่นก็มันบวกพลังโจมตีกับบวกตีเร็วอ่ะ มันก็คงต้องเป็นเกมบุกเกม tempo อยู่แล้วนะครับ คล้ายๆกับอ่าอันนี้บวกเวทนี้บวกดาบคล้ายๆเอลกีนั่นแหละครับ อืม ประมาณนี้นะครับ โอเค แล้วก็มาเรื่องของอ่าที่คนสงสัยเยอะกองทัพก่อนละกันนะครับ กองทัพคืออะไรนะครับ กองทัพเนี่ย ก็เหมือนเกม team comp ทั่วไปก็คือเหมือนเราอัพเรา up level นะครับ เรา up level เนี่ยมันก็จะบวก อ่าบวก stat นะครับ บวกพลังโจมตี ซึ่ง อันนี้คือ สาม ดาว สี่ ดาวก็จะอัพได้ สี่สิบ เวล ห้า ดาวก็ ห้าสิบ ก็จะบวกไปนะครับ ก็จะมีจนถึง แปด ดาว สิบ ดาวได้เลยครับผมนะครับ แต่ว่าระบบกองทัพเนี่ยถ้าให้ผมแนะนำนะครับ แนะนำว่าให้อัพเท่ากันค่อยๆไปทีละก้าวนะครับผม คือเลเวลต่ำสุดของระบบกองทัพเนี่ย มันคือเลเวลที่ต่ำ อ่าเลเวลของกองทัพเนี่ยคือเลเวลที่ต่ำที่สุดของมอน อย่างมอนผมเนี่ยต่ำสุดคือ สามสิบ ถูกไหมครับ มันก็คือ สามสิบ แล้วเลเวลกองทัพเนี่ยคือเลเวลฮีโร่ของเรา อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปอัพโดดตัวใดตัวหนึ่งนะครับ พยายามอัพไปพร้อมๆกันนะครับ แล้วตัวที่เข้ามาอยู่ในสล็อตกองทัพเนี่ยก็จะได้เลเวลเท่ากับเลเวลกองทัพ แต่เนี่ยเป็น ยี่สิบ เพราะว่ามัน สอง ดาวนะครับ มันต้อง สาม ดาว อ่า คนถ้าเคยเล่นเกมมือถือมาเกมทีมคอมมาเนี่ยจะเข้าใจนะครับ เรื่องระบบกองทัพ อืม ซึ่งเลเวลเนี่ยเราก็จะต้องอัพตัวที่เราเล่นนะครับ ตัวใน deck เรา ตัวอื่นที่เราไม่ได้เล่นเนี่ยเราไม่ต้องอัพนะครับ แล้วเดี๋ยวอนาคตสล็อตมันเปิดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเราค่อยเอาตัวที่เรามีโอกาสหยิบธาตุอื่นหรืออะไรก็ตามเนี่ยเข้ามาใส่ นะครับ หลักๆคือเราจะอัพตัวใน deck เรานะ อันนี้นะครับเรื่องกองทัพ โอเค แล้วก็มาเรื่องของแท่นบูชา แท่นบูชาก็ไม่มีอะไรครับ ก็จะมีเรื่อง reset level กับ O level นะครับ สมมุติว่าผมอาจจะอยากเปลี่ยนเผ่า อ่ะ กดไปที่ตัวนี้ โอนไปที่ตัวนี้ อ่ะ ก็จะโอนเลเวลไป ก็จะเสียเป็นเพชรนะครับ เนี่ยผมได้บอกไงว่าพยายามเลือกที่เราชอบนะ เล่นที่เรา happy นะครับ เพราะมันเปลี่ยนทีเนี่ยมันเหนื่อย เกมนี้มันไม่ได้เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเหมือน อ่า เกมการ์ดอื่นทั่วไป ที่เหลือก็จะเป็นเรื่องของ Artifact อันนี้ก็ต้องไปส่องดูพวก อ่า คนที่ไต่ rank บนๆเก่งๆว่าเขาใส่อะไรกันนะ ฮีโร่ตัวที่คุณเล่นนะครับ แต่ละอันก็จะมีความสามารถแตกต่างกันไป นะครับ แล้วก็มาถึงเรื่องของทักษะ ทักษะเนี่ย อ่า เท่าที่ผมดูมาเนี่ยส่วนมากเขาก็จะอัพ อ่า ให้มัน balance balance กันนะครับ ก็คือค่อยๆไป เพราะว่ายิ่งอัพเนี่ยมันก็ยิ่งใช้เยอะ เพราะงั้นเนี่ยค่อยๆอัพมันก็จะแบบให้เลเวลมันเท่าๆกัน แล้วก็การอัพมันก็ไม่เยอะเกินไปนะครับ อันนี้ผมก็เลือกอัพเผ่านะครับ เป็น buff มนุษย์ เป็นพลังโจมตีของฮีโร่นะครับ เป็นพลังโจมตีของ unit นะครับ ต่อสู้ก็เนี่ยก็อัพเวท เวท เวท อันนี้ไม่อัพเพราะว่าฮีโร่เราไม่ใช่สายเวท ฮีโร่เราเป็นสายดาบนะครับ ก็อัพแค่มันเป็นทางผ่านให้มันขึ้นอันนี้นะครับ แล้วผมก็ค่อยๆอัพไล่ขึ้นไป ประมาณนี้นะ เท่าที่ผมดูมานะครับ มาต่อกันที่เรื่องของ unit ครับ เอางี้ ผมจะขอพูดอ่า human นะครับ กับ อ่า เขียวแค่สองอันแล้วกัน เพราะว่าเป็นอันที่ผมเล่นแล้วผม อ่า เรียกว่า รู้ว่าตัวไหนทำอะไรได้แล้วกัน แล้วก็แบบได้เล่นจริงอ่ะนะครับ ผมขอไม่พูดถึง Beast แล้วกัน เพราะว่าไม่ได้เล่นนะครับ เดี๋ยวพูดไปแล้วเดี๋ยวมันจะมั่วมันจะผิดนะ ผมไม่อยาก อ่า ทำ ทำข้อมูลหรือก็ตามที่แบบว่าผมไม่ได้รู้จริงหรือว่า อ่า มั่วๆสุ่มๆไปอะไรเงี้ยนะครับ เอาอันที่ผมแบบรู้จริงดีกว่า ลองเล่นจริง มาดีกว่านะครับ มัน มันแบบว่าชัวร์กว่าคนฟังไปมันได้ประโยชน์กว่าไอ้อันนั้นเดี๋ยวมันมั่วนะครับ เอาเริ่มที่คนก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้คือ deck ที่ผมเล่นตอนนี้นะครับ หลักๆเนี่ยเกมนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าเกมเนี้ย ให้เราดูก่อน พอเราเข้าเกมไปเนี่ยให้เรากดที่ราวข้างบน wave หนึ่งมันจะเห็นว่า wave หนึ่งแล้วให้เราดูก่อนว่า wave สอง wave สาม wave สี่ wave ห้า wave หกอะไรพวกเนี้ยมันเป็น big wave หรือ small wave big wave คืออะไร big wave คือตัวใหญ่ ผมเรียกว่า big wave นะครับ เช่น Orc สองตัว Orc สี่ตัวอะไรเงี้ยที่แบบเลือดเยอะๆ ตัวใหญ่ๆ อ่า small wave คืออะไร small wave คือพวก FUD พวกแบบมาทีสิบหกตัว ยี่สิบเอ็ด ตัว สามสิบเอ็ด ตัว สามสิบหก ตัว คือตัวเล็กๆ เพราะว่ามันจะเล่นต่างกันนะครับ อย่างตัวที่อ่าคือตัว damage เนี่ยตัวผมเรียกว่าตัว carry นะครับ ตัว carry ใน deck ของเราเนี่ย มันจะมีตัวที่เป็น carry ที่ตี single target แรง กับตัวที่เป็น เอ โอ อี นะครับ เพราะงั้นเนี่ย ผมรู้ว่าบางครั้งเนี่ยเราไม่สามารถเลือกปั้นได้ บางทีตัวมัน random มาจาก deck เราแม่งเป็นตัวนั้นแม่งเป็นตัวนี้หรืออะไรเงี้ย แต่ว่าให้เรารู้ก่อนว่าเกมเนี้ยเราควรเน้นอะไร เราจะได้รู้ว่าตัวเนี้ยเราควร bid เท่าไหร่ เราควร bid ไม่ควร bid แล้วควร bid bid เท่าไหร่ ความสำคัญมันกับเรา เยอะแค่ไหน มันจะส่งผลต่อราคา นะครับ ในการเล่นนะ เดี๋ยวพอเล่นไปจะเข้าใจนะครับตรงนี้ ซึ่งเราดูก่อนว่าเออเกมเนี้ยเป็น Big Wave หรือ Small Wave ใช่ไหมอ่ะ คราวนี้มารู้จักตัวละครก่อน อันนี้คือ deck ของผมนะครับคร่าวๆ อ่าตัวนี้นะครับ Frost Mage เป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะ slow แล้วก็บางบางคนบางมันเป็นตัวที่สามารถไปได้ทุก deck ไปได้ทุกคลาสเลยนะ บางทีเขาอาจจะตัดเราได้ บางทีเขาอาจจะแย่งไปเล่นได้อะไรเงี้ย เพราะว่า ตัวมันค่อนข้างที่จะเก่ง แล้วก็ไม่มีอะไรครับ slow แต่มันมหาศาลนั่นเองนะครับผม โอเค ตัวที่สองครับฟอร่าครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น damage single นะครับ เป็น damage single target ก็คือจะเก่งกับพวก big wave ตีบอสอะไรต่างๆ ก็คือตัวใหญ่ๆ นั่นแหละมันชอบนะครับ ถ้าตัวฝัดวิ่งมามันยิงช้ามันไม่ดันนะครับ ส่วนตัวนี้ครับเด็กฝึกงานครับ ตัวนี้เป็น เอ โอ อี ที่เก่งนะครับใน deck ของเรานะครับ เป็น Carry เอ โอ อี นะครับ ตัวนี้เป็น อ่า Carry Single Target นะครับผม นักธนู Archer ครับ โอ้โห ตัวนี้คือผมบอกเลยว่าโคตรเก่งนะครับ ใน deck เราเป็น carry แบบ number one เลย ถามว่าเอาเป็น damage สไตล์ไหน เป็นส่วนตัวผมมองว่าเป็นอ่า damage carry balance นะครับ ก็คือเจอฝัดก็ทำ damage ได้ เจอเดี่ยวตัวใหญ่ big wave ก็ทำ damage ได้ เป็นตัวที่เก่งมากครับ สองดาวไวแบกคุณได้สบายๆ จนถึงราวสิบต้นๆเลยครับ อันนี้ Archer สำคัญมากๆ เก่งมากครับ อ่ะนักดาบครับ นักดาบก็จะเป็น carry เอ โอ อี ก็จะเหมือนกับ เด็กฝึกงานแต่ว่าต่างกันตรงที่อันนี้เป็นเวทนี้เป็นดาบนะครับ sniper เนี่ยผมมองว่าเป็นอ่าเป็น damage ที่เก่งกับพวก single target นะครับแล้วก็มี ซี ซี ถ้ายิงคีมันจะเด้งถอยหลังนะครับแต่ไม่ใช่ว่าไม่ใช่เป็นตัว main damage นะ เป็นเรียกว่าอะไรเดีย เป็น semi carry มี ซี ซี แล้วก็เป็น single target อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่าส่วนตัวนี้นะครับจริงๆเนี่ยมันมีหลายคนใส่นะครับ หลายคนอาจจะใส่เป็นอ่าปืนใหญ่ตัวนี้นะครับ หรือว่าจะเป็น Paladin แต่ว่า Paladin ส่วนมากจะใส่กับตัว mage มากกว่าตัว carry mage เอ่อฮีโร่ mage พูดผิดนะครับ อันนี้ผมเล่นฮีโร่ เอ็ม เอฟ นะครับ ก็จะไม่ได้ใส่ตัวนี้ครับ อยู่ที่ว่าจะใส่นี้หรือจะใส่นี้ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือ อ่า ตัวไวกิ้งนะครับ แต่ไวกิ้งเนี่ย ถามว่ามันเก่งไหมมันตีเดี่ยว มันเก่งกับการตีเดี่ยวมาก แต่ว่า ความสามารถมันคือเมื่อเริ่ม wave มาเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันจะหัวร้อนหรือไม่หัวร้อน ถ้ามันหัวร้อนเนี่ยมันจะตีเร็วตีแรงแล้วก็ cri ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้ามันไม่หัวร้อนเนี่ย มันก็จะกาก ก็คือเอาง่ายว่า คุณเริ่ม wave มามอนวิ่งมาเนี่ยโยนหัวห้าสิบโยนหัวก้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ถ้าคุณลงดีตลอดมันก็จะเก่ง แต่ถ้าคุณลงไม่ดีไม่หัวมันไม่หัวร้อน คุณก็จะหัวร้อนแทน เพราะมันไม่เก่งมันกากนะครับ อันนี้เนี่ยผมเลยไม่ชอบเพราะว่ามันอยู่ที่ดวง บางทีผมแม่ง หัวมันไม่ร้อนเนี่ยหัวกูเนี่ยร้อนเนี่ยเล่นมันเนี่ยผมเลยเอาแม่งออกดีกว่านะครับ ใช้ไม่ไม่ได้นะมันอยู่ที่ดวงเลยครับ อันนี้ไม่มีอะไรเลยนะครับ ส่วนอันเนี้ย คือมันจะเก่งแค่ห้าวิแรกห้าวิแรกเนี่ยจะยิงรัวยิงเร็วนะครับ แล้วก็ damage จะเป็นอ่า เอ โอ อี นะครับ แต่หลังจากนั้นน่ะก็จะไม่เก่งแล้วนะครับ อ่าส่วน Paladin เราไม่ใช้อยู่แล้วนะสำหรับ Hero เอ็ม เอฟ นะครับ ผมเลยลองใส่เป็น mage ไฟมา mage ไฟก็เป็น carry เอ โอ อี ครับ ยิงช้าหน่อยแต่ว่าข้อดีคือได้ burn ครับ จะช่วยในการ burn เกราะของบอส มันจะมีบอสตัวหนึ่งที่มันจะต้อง burn เกราะก่อน อ่ะธนูกับ burn เนี่ยจะช่วย burn เกราะได้เร็วมากนะครับ ก่อนที่จะเข้าเลือดจริง แล้วก็ อ่าส่วนตัวผมค่อนข้างมีปัญหากับตัว เอ โอ อี ผมก็เลยลองใส่มาเล่นดูนะครับ เผื่อบางทีเราเปิดสาม mage อะไรเงี้ยนะครับ ก็จะโอเค ส่วนตัวสุดท้ายครับ Amazon ตัวนี้จะทำให้ตัวที่เป็น สอง ดาวเนี่ยบวก damage มากขึ้น ก็คือเป็นตัว buff นั่นแหละ ไม่มีอะไรแค่เอามายืนโง่ๆ ให้ carry เราที่ สอง ดาวเนี่ยมันตีแรงขึ้น แค่นั้นเองครับ อ่าหลักๆก็อย่างที่บอกครับเนี่ย carry carry เอ โอ อี ก็จะมี สาม ตัว แต่ว่าเน้น สอง ตัวนี้ก่อนนะครับ carry เอ โอ อี ส่วน carry ตีเดี่ยวก็จะมีตัวนี้นะครับ แล้วก็อ่า snipe ก็พอได้นะครับ ส่วนธนูเนี่ยได้หมดเลยครับ จะเดี่ยวจะหมู่แม่งจัดให้หมดนะครับ ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดนะครับ ถือว่าเป็นตัวที่เก่งมากนะ ถ้าเลือก carry หนึ่งตัว สอง ดาวตั้งแต่ต้นเกมเนี่ยธนูเก่งที่สุดเลยครับ ผมบอกเลยว่าคือ super carry คือเก่งมากครับ คือถ้าเกิดว่าคุณได้ธนูสามดาวนะ คุณตั้งธนูสามดาวทิ้งไว้นะ คุณลงไปต้มมาม่ากินเสร็จอืดๆเดินขึ้นมาคุณก็ได้ที่หนึ่งอ่ะนึกออกไหม <laughs> เวอร์ไปแล้ววะ <laughs> แต่มันเก่งมากจริงนะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้นะ หน้าที่ของ deck อ่า deck human นะครับอ่ะถ้าพูด ตัวนี้ด้วยผมลืมเผื่อใครเล่น mage Paladin เนี่ยก็จะ stun ตัวเดียวเป็นเก่งกับพวก single target นะครับ ง่ายๆเลยไม่มีอะไรอันนี้ นะครับ ถ้าเจอถ้าเจอตัวฝัดเยอะๆก็กากนะครับ ก็เหมือนกับฟอร่านั่นแหละ ฟอร่าเจอตัวเก่งนี่คือยิงหน้าแหกสแลกขาดนะครับ โอเคอัพ unit ตัวต่อไปนะครับ ก็ ฮีโร่ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นสายเขียวนะครับ ซึ่งเขียวเนี่ยต้องพูดอย่างนี้นะครับ unit เนี่ยจะเหมือนเหมือนกันนะครับ มันจะต่างกัน มันจะต่างกันแค่ตัวเดียวนะครับตอนที่ผมแบบว่าเล่นเองแล้วก็ศึกษามานะครับ เอานี้ผมเริ่มจากนารินก่อนแล้วกัน นารินเนี่ย คือนารินเนี่ยตัวหลักอ่ะจะเป็น damage อ่าจะเป็น damage เดี่ยวนะครับ เขาก็เลยจะชอบใส่ซาลาแมนเดอร์กันนะครับ ซึ่งอาจจะใส่ซาลาแมนเดอร์แทนตัวนี้นะครับ อืม เพราะว่าเรามีเดนดอทแล้ว หรือบางคนอาจจะมองว่าเฮ้ยมี heal อยู่แล้วเราไม่ต้องการ heal เพิ่มก็ได้เช่นกัน คือมันจะเปลี่ยนเนี่ยมันจะประมาณเนี้ยมันอยู่ที่ว่า มันอยู่ที่ว่าคุณจะเอาตัวนี้หรือคุณจะเอาวาคิลี่บางคนเขาอยากเหนียวเหนียวไงเล่นช้ามากก็ heal เองด้วยวาคิลี่ช่วย heal ด้วยก็ได้ หรือบางคนก็จะเป็น list นี้คือจะต่างแค่ตัวเดียวนะครับสำหรับนารินนะอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยพูดความสามารถเอาเรื่องของ deck ก่อนนะครับ ส่วนอีกอันนึงเนี่ยก็จะเป็นเซเลียเซเลียเนี่ย
I'm not much,
เซเลียเนี่ยเป็นตัว ที่ตีเร็วแล้วก็เป็นตี
but I'll work hard.
เอ แอล อี นะครับวงกว้างเพราะงั้นจะไม่ใส่ซาลาแมนเดอร์ครับแต่ว่าเขาจะไม่มี heal ซึ่งจะต้องใส่ heal list ก็จะ list นี้เลยที่เล่นกันบ่อยๆนะครับเงือกคือกากที่สุดนะครับก็จะไม่มีคนใช้นะครับกากมากอาจจะต้องรอ
Boundary of love.
buff นะครับอืมส่วนตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นเอลกีนะครับ
Protect me, my brothers.
เอลกีเนี่ยรู้สึกว่าก็จะเล่นก็จะเล่น list นี้มั้งนะครับไม่ค่อยไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรเท่าไหร่ยกเว้นอาจจะไปหาบางคนอาจจะ tech archer ของ human เพราะว่าค่อนข้างเก่งนะครับที่เหลือก็ไม่ไม่ค่อยมีปัญหาอะไรอาจจะไปแย่งสีฟ้าได้ในบางครั้งอะไรเงี้ยเพราะว่าขอเป็นดาบก็ buff เดี๋ยวก็ก็ buff พลังโจมตีเพิ่มนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้โอเคครับเอางี้เดี๋ยวผมเริ่มจาก unit ก่อนนะครับตัวนี้ก่อนเลยนะครับเอ่อเริ่มจากตัวนี้ก่อนสิตัวนี้นะครับธนูน้ำแข็งนะครับก็จะยิงสามดอกก็เป็นมินิ เอ แอล อี แล้วกันนะครับมันไม่ไม่ถึง เอ แอล อี แต่ก็ไม่ได้เดี่ยวนะก็ damage กลางๆครับได้ slow ได้ ซี ซี นะครับตัวที่สองครับชื่ออะไรวะเนี่ยฮาร์ปี้นะครับฮาร์ปี้เนี่ยยิงเดี่ยวนะครับแต่ว่าตัวเวลายิงไปเนี่ยตัวที่โดนยิงจะติดพิษแล้วก็จะได้รับ damage มากขึ้นก็จะเป็นตัวแบบว่า debuff ฝ่ายตรงข้ามนะครับก็จะเก่งกับพวกซิงเกิลนะครับส่วนตัวนี้ครับตัวนี้เหมือน Floral Mage เลยครับก็คือตีเดี่ยวแล้วก็ buff เพื่อนนะครับ buff เผา buff สายโจมตีนะครับเก่งกับการตีบอสหรือ big wave นะครับเหมือนฟอร่าเลยเห็นไหมมันมันเหมือนฟอร่าเลยแต่มันต่างกันตรงที่ว่าฟอร่าเนี่ยเป็น mage ยิงไกลอันนี้มันเป็นดาบตีใกล้นะครับส่วนตัวนี้ครับตัวนี้ไทนี่นะ golem ก็จะเป็น mage นะครับหนึ่งดาวเนี่ยไม่ค่อยมี damage ก็จะเป็น ซี ซี ลุ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ว่าจะปาไปแล้วเป็นอ่ามันปาเป็น เอ โอ อี จะติด stun หรือเปล่านะครับลุ้นที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่าแต่ถ้าสองดาวเนี่ยก็จะพอมี damage มากขึ้นนะครับโอเคส่วนกากอยเนี่ยเป็นดาบอ่าเป็นวางระเบิดนะครับแล้วมันจะกระเด้งถอยหลังก็คือเป็น คล้ายๆไทนี่เลยครับ ดาวเดียวเนี่ย damage จะไม่เยอะแต่พอ สอง ดาวเนี่ยก็พอมี damage แล้วก็เป็น เอ โอ อี ด้วยเป็น ซี ซี ด้วยนะ จะ role คล้ายๆไทนี่เลยครับอืมเป็นอ่ามี damage อะแต่ไม่ได้เป็นแบบ carry อะไรเงี้ยแล้วก็บวกกับ ซี ซี นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับก็ damage เดี่ยวเลยครับ ตีบอสแรงมาก เพราะว่ามี buff ตีบอสแรงขึ้นนะครับอ่า single target เลยนะครับ ส่วนวาคิลี่เนี่ย heal นะครับ แต่ถ้าคุณเล่นนารินเนี่ยก็ใส่ซาลาครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวหลักคุณตีเดี่ยว แต่ว่าอย่างเซเลียเนี่ยเขาตีหมู่เขาก็เลยอย่างนารินเนี่ยก็เลยต้องการตัว เอ โอ อี เพิ่มนะครับ ก็คือซาลาแมนเดอร์นั่นเองตีไปก็จะเผาเหมือน mage ไฟนั่นแหละ แต่อันนี้ตีเร็วกว่านะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายครับเป็น mage พิษนะครับ แม่มดเถาวันอ่าก็ไม่มีอะไรครับเป็น เอ โอ อี ครับ ก็คือเมื่อมัน last shot ได้เนี่ย ตัวที่ last shot จะระเบิดนะครับ แล้วก็โดน damage ข้างๆ โดน damage ข้างๆเลือดมันลดก็ยิง last shot ต่อมันก็จะแบบ snowball ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือถือว่าเป็นตัว เอ โอ อี เอาไว้มาแก้ เอาไว้อ่า bait มาเล่นหรือหาพยายามหามาเล่นเวลาเราเจอแบบ small wave อย่างที่ผมเคยบอกไปนะครับอ่าผมลืมตัวไหนหรือเปล่าอ่าวาคิลี่ครับวาคิลี่ก็ไม่มีอะไรครับวาคิลี่จะเป็นยิงชิ่งสามตัวครับเป็น mini เอ โอ อี ยิงช้าครับ damage ก็กลางๆไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับก็พอช่วยทำได้นิดหน่อยแต่หลักๆก็คืออ่า damage กลางๆบวก heal อ่ะเออคือถ้าเกิดมีความสามารถเนี่ยมันก็จะลด damage ลงอย่าง carry มันก็จะ damage pure เลยอ่ามันจะประมาณนี้นะ concept ของเกมนี้ของตัวละครนะครับ จะคล้ายๆกันถ้าสังเกตกับ human นะครับ ครับหลักๆก็จะประมาณนี้นะสำหรับข้อมูลของเกมนี้ที่ผมเล่นแล้วก็ศึกษามาเบื้องต้นนะครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับผู้เล่นใหม่ หรือผู้เล่นที่เพิ่งมาลองเล่นดูแล้วก็กำลังหาข้อมูลอยู่นะครับ หวังว่าจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็ยังไงอย่าลืมฝากร้านด้วยนะครับ ร้าน OSYS Store นะครับ ดูได้ใน description เลยนะครับ แอดไลน์ไปเติมเร็วมากครับ นาทีเดียวไม่เกินก็เรียบร้อย เติมเสร็จเรียบร้อยนะครับเติมได้ทั้งแฮร์รี่ พอตเตอร์เลยนะครับ แล้วก็เกมนี้ด้วยนะครับ Defense Derby นะ เติมได้ สอง เกมเลยนะครับ โอเคครับ วันนี้ผมฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ stream สดก็สามารถมาดูได้นะ มีทั้งแฮร์รี่ มีทั้งอ่า Defense Derby ทั้งคู่เลยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ผม ViperPro ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย